ครับก็ขอสวัสดีกับสวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมานำเสนอเรื่องผลงานนะครับ การพัฒนาระบบควบคุมความชื้นและ อุณหภูมิครับ การปลูกผักกาดหอม ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับผม จะทำโดยนายศักดิ์นิรันดร์เกิดเจริญนะครับ อาจารย์ที่ปรึกษาก็คือรศ.ดร.ดวงอาทิตย์ศรีมูลนะครับ สาขาวิศวกรรมไฟฟ้าและคอมพิวเตอร์ มหาบัณฑิต วิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ ไม่ไป อ่ะฮะ ก็บทคัดย่อนะครับ บทความนี้นำเสนอระบบควบคุมความชื้นและอุณหภูมินะครับ การปลูกผักกาดหอมผ่านอินเทอร์เน็ต โดยสร้างแปลง ปลูกผักกาดหอมขนาดเดียวกันนะครับ 2 แปลงก็คือ 4x4 ตารางเมตรนะครับ เพื่อเปรียบเทียบและ ทดสอบนะครับ อีกแปลงหนึ่งเป็นการวิธีการของเกษตรกรนะครับ แล้วก็อีกแปลงหนึ่งเป็นของผู้วิจัยนะครับ เพื่อสังเกตการความชื้นและอุณหภูมิอย่างใกล้ชิดนะครับ ผ่านหน้าต่างแอปพลิเคชัน Blynk ที่สามารถแสดงผล ควบคุมผ่านอินเทอร์เน็ต ที่ติดตั้งตู้ control ใกล้กับแปลงเพาะปลูกผักกาดหอม และมีเซ็นเซอร์ตรวจวัด ความชื้นและอุณหภูมิอยู่ กับไมโครคอนโทรลเลอร์ทำให้ผู้ใช้งานสามารถทราบค่าความชื้นและอุณหภูมิได้ ในกรณีที่ความชื้นไม่เพียงพอสามารถสั่งการออนไลน์ด้วยมือถือผ่านอินเทอร์เน็ต ให้ระบบสปริงเกอร์พ่นน้ำเพื่อปรับความชื้นและอุณหภูมิ นอกจากนี้ระบบยังสามารถทำงาน ในโหมดอัตโนมัติได้ด้วยการกำหนด ช่วงค่าความชื้นและอุณหภูมิที่เหมาะสมกับผักกาดหอมได้ จากการทดสอบพบว่าระบบที่สร้างขึ้นนี้สามารถช่วยให้ผักกาดหอมมีผลผลิตเพิ่มขึ้น 13% โดยน้ำหนัก เมื่อใบผักกาดหอมมีความสมบูรณ์ดีนะครับ บทนำนะครับ ผักกาดหอมเป็น ที่ใช้บริโภคส่วนใบเป็น ผักจำพวกสลัดที่มีคุณค่าทางอาหารสูงนิยมแพร่หลายกันในที่สุด ในบรรดาผักสลัดด้วยกันนะครับ รับประทานสดและนำมาประกอบอาหารหลายชนิด นอกจากนี้ ผักกาดหอมยังมีคุณสมบัติเป็นยาอีกด้วย นะครับ และมีความต้องการ มากนะครับ ผักที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจชนิดหนึ่งที่นับวันจะทวีความต้องการขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้นจำเป็นต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับการเพาะปลูกผักกาดหอมที่ดี จากการสำรวจโดยผู้วิจัยในปี พ.ศ. 2563 พบว่าผักกาดหอมหรือ กรีนโคลอน เป็นที่นิยมและมีราคาสูงในท้องตลาด จึงทำให้ผู้สนใจเพาะปลูกผักกาดหอมชนิดนี้เป็นจำนวนมาก ดังนั้นผู้วิจัยจึงมีแนวคิดที่จะนำเอาเทคโนโลยีมาช่วยในการเพาะปลูกผักกาดหอมชนิดนี้เพื่อเพิ่มผลผลิตให้มากขึ้น โดยเฉพาะการควบคุมอุณหภูมิและความชื้นอันเป็นหัวใจสำคัญในการเจริญเติบโตของผักกาดหอม ซึ่งเมื่อรู้ค่าอุณหภูมิและความชื้นสภาพแวดล้อมต่างๆ ภายในแปลงเพาะปลูกผักกาดหอมแล้ว ผู้วิจัยก็สามารถปรับค่าเหมาะสมกับการเพาะปลูกผักกาดหอมนี้ได้ ผู้วิจัยได้เลือกแอปพลิเคชัน Blynk มาใช้เพราะใช้งานง่าย ซึ่งผักกาดหอมเป็นพืชที่เจริญเติบโตที่ดีที่อุณหภูมิประมาณ 25-35 องศา ทั้งนี้เกษตรกรไม่ต้องรอสภาพดินฟ้าอากาศที่มีการแปรปรวน ทำให้สามารถเพาะปลูกผักกาดหอมได้โดยไม่ต้องเฝ้าดูแลตลอดทั้งวัน นี้ก็จะเป็นระบบควบคุมความชื้นและอุณหภูมิ การปลูกผักกาดหอมดังรูปที่ 1 มีรายละเอียดดังนี้ A ก็คือเป็นโมดูล Wi-Fi ESP 8266 B คือ Relay โมดูล 2 ช่อง C คือ Solid State Relay D คือชุดเซนเซอร์โมดูล E คือชุดเซนเซอร์ Moisturizer and pH F คือชุดเซนเซอร์วัดอุณหภูมิ G คือชุดบอร์ดจอ LCD H คือชุด Switching Power Supply I คือชุด Buzzer J คือชุด Solenoid Valve และ K คือระบบสปริงเกอร์ครับการเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ ในแปลงเพาะปลูกผักกาดหอมแสดงดังรูปที่ 2 มีรายละเอียดดังนี้นะครับ ก็รูป A นะครับ ก็เป็นในเรื่องของการเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆนะครับ ส่วนรูป B ก็จะเป็นในเรื่องของการติดตั้งแปลงเพาะปลูกผักกาดหอมนะครับ พวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ การออกแบบแปลงเพาะปลูกผักกาดหอมนะครับ ดังรูปที่ 3 ก็คือในรูปของ Top View นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของส่วนกล่องควบคุมนะครับ ที่เดินสายประมาที่ตัวชุด control นะครับ แล้วก็แปลงเรือนมีขนาดความกว้าง 4 ยาวก็คือ 4 เมตรนะครับ กว้าง 4 เมตร ยาว 4 เมตรนะครับ ก็จะมีชุด solenoid valve เปิดปิดตามคำสั่งระบบที่ต่อเข้ากับระบบปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็จะมีระบบสปริงเกอร์พ่นน้ำ แล้วก็ท่ออุปกรณ์ประปานะครับ สีเหลืองก็จะเป็นชุด moisturizer แล้วก็ pH ในดินนะครับ ส่วนสีแดงก็จะเป็นชุดวัดอุณหภูมินะครับ ส่วนรูปที่ 4 นะครับก็จะเป็น sequence of Equipment Control นะครับ ก็จะตั้งค่าความชื้นและอุณหภูมิ และวาล์วน้ำนะครับ ก็จะส่งมาที่ Control นะครับ Control ก็ส่งไปที่วาล์วน้ำแล้วก็ส่งไปที่แปลง ปลูกผักกาดหอมนะครับ แล้วก็ชุดเซ็นเซอร์ก็จะเป็นตัววัด feedback กลับมานะครับยังการตั้งค่าความชื้นและอุณหภูมินะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นการออกแบบหน้าจอสังเกตการณ์นะครับ ดังรูปที่5ครับหน้าต่าง สังเกตการความชื้นอุณหภูมิให้กับการควบคุมอุปกรณ์ในระบบนะครับ ก็เป็น User Interface นะครับ on Application Bing นะครับ จากการทดสอบนะครับ ที่กล่าวมาข้างต้นก็คือการแก้ไขปัญหาให้ผลผลิตของการเพาะปลูกผักกาดหอมนั้น ผลการออกแบบพัฒนาระบบในบทความนี้สามารถควบคุมความชื้นและ อุณหภูมิในแปลงเรือนเพาะปลูกผักกาดหอมนี้ได้อย่างสม่ำเสมอตรงตามความต้องการ นอกจากนี้แล้วยัง สามารถประหยัดเวลาในการให้น้ำแปลงเพาะปลูกผักกาดหอมนี้ได้นะครับ ผลการออกแบบและพัฒนาระบบในบทความนี้ สามารถควบคุมความชื้นอุณหภูมิผักกาดหอมได้อย่างสม่ำเสมอนะครับ ตามดังรูปที่ 6 และ 7 นะครับ รูปที่ 6 นะครับ ก็จะเป็นค่าความชื้นนะครับเปรียบเทียบก็คือสีแดงกับ สีเขียวนะครับ สีแดงก็คือไม่มีการควบคุมนะครับ และสีเขียวก็จะมีการควบคุมนะครับผม จะเห็นว่า เมื่อมีการควบคุมค่าความชื้นนะครับ สีเขียวนะครับจะมากขึ้น แต่ถ้าไม่มีการควบคุมสีแดงนะครับ ก็จะน้อยลงของเกษตรกรนะครับ รูปที่ 7 ก็จะเป็นในเรื่องของการควบคุมนะครับ อุณหภูมินะครับ ก็เหมือนกันนะครับ สีแดงก็ไม่มีการควบคุมนะครับของเกษตรกร แล้วก็สีเขียวนะครับ จะเป็นการควบคุมนะครับผม ผลการทดสอบนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ไม่มีการควบคุมเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 8% นะครับ อย่างรูปที่ 6 นะครับ และรูปที่ 7 พบว่าอุณหภูมินะครับไม่ มีค่าน้อยกว่าไม่น้อยกว่าการเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ 5 นะครับ อุณหภูมินะครับ ฉะนั้นแล้ว ผลผลิตของผักกาดหอมโดยอุณหภูมิที่อยู่ประมาณ 35 ดัง อุณหภูมิดังกล่าวสูงกว่าเป้านะครับที่ตั้งไว้เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่นะครับ เป็นพื้นที่เปิด จึงสามารถ ทำให้ลดของอุณหภูมิทำได้เพียงเปิดสปริงเกอร์ลดน้ำซึ่งสามารถลดได้เพียงในระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับ ก็ นะครับ ผลการทดสอบนะครับ ระหว่าง A นะครับเกษตรกรแล้วก็ B จะสังเกตได้ว่า ของเกษตรกรได้น้ำหนักอยู่ที่ 32 กิโลนะครับ และ B ก็ ผู้วิจัยได้น้ำหนักมากกว่านะครับ 45 กิโล แล้วก็เป็นรูปที่ 9 นะครับ ก็สังเกตได้ว่า ของผู้วิจัยมีความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 34 นะครับ แล้วก็ของเกษตรกรอยู่ที่ 27 นะครับ สรุปผลการดำเนินงานนะครับ จะสังเกตได้ว่า ก็คือ ผักกาดหอมนะครับ ที่ระบบสร้างขึ้นนะครับ สามารถช่วยให้ผักกาดหอมมีผลผลิตเพิ่มขึ้นนะครับ 13% นะครับ โดยน้ำหนักที่ได้ มีจำนวนมาก ขึ้นส่งผล ทำให้ผลผลิตนะครับ ที่ได้จำนวนมากขึ้นตามในระยะเวลา 45 วันนะครับผม ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้ครับผม
ขอบคุณครับคุณศักดิ์นิรันดร์ท่านใดมีคำถามอะไรไหมครับเชิญได้เลย โอเคถ้าอย่างนั้นผมขอเริ่มถามก่อนนะครับรบกวนเปิดสไลด์หน้าที่เป็น
ครับ
ภาพรวมของระบบอะครับ ที่มีคล้ายๆ flow chart ตรงนี้ครับ
ครับผม
ทางด้านซ้ายเนี่ยเห็นว่า มีวัดเรื่องของ moisture เนาะก็คือความชื้นอันนี้ความชื้นในดินหรือว่าในอากาศครับ
ความชื้นในดินครับผม
โอเคแล้วก็มี pH เนาะทีนี้พอมาดีไซน์เป็น
ครับ
figure 4อะครับผมไม่เห็น pH ในเนี้ยครับตกลงได้ใช้ เรื่องของ pH ในการคำนวณหรือเปล่าครับ
ไม่ครับใช้แค่ตัวชุด Moisturize ครับ
อ๋อมันคือชุดเซ็นเซอร์ที่แพ็คด้วยกันใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ถูกต้องครับมัน two in one
โอเคครับ ทีนี้ตรงการออกแบบการทดลองเนี่ยคือโดยสรุปแล้วเนี่ยผักประเภทนี้เนี่ยตั้งใจว่ายิ่งชื้นยิ่งดีแล้วก็ยิ่งอุณหภูมิต่ำลงยิ่งดีใช่ไหมครับ
ครับ
โดย FYI ว่าใน 25 ถึง 35 องศาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับแต่ทั้งนี้ก็คือเราไม่ได้ปลูกในพื้นที่ พื้นที่ปิดเราปลูกในพื้นที่เปิดเปรียบเทียบกับ เกษตรกรครับผมที่เขาปลูกในพื้นที่เปิดเหมือนกันครับผม
เพราะฉะนั้นโดยความเข้าใจของผมเนี่ยแปลว่าแปลงทดลองนี้เนี่ย จะ vary ตามฤดูกาลด้วยแล้วก็ตามสถานที่ด้วยใช่ไหมครับ หมายถึงว่าเพราะว่าเราต้องการอุณหภูมิปลายทางประมาณนี้แล้วก็ความชื้นปลายทางประมาณนี้เพราะฉะนั้นในแต่ละที่ก็จะมีค่าสภาพอากาศตรงนี้ต้นทาง
ใช่ครับ
ที่ไม่เท่ากันถูกไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
แล้วตรงที่ทำการทดลองของชุด ควบคุมตรงนี้ทำการทดลองที่ไหนช่วงเวลาไหนฤดูกาลไหนครับ
อ๋อเป็นช่วงฤดูกาลหน้าร้อนครับผม อยู่ที่ปทุมครับผมปทุมธานี
เพราะฉะนั้น setting ตรงนี้ก็น่าจะ work สำหรับภาคกลางแล้วก็หน้าร้อน ก็คือถ้าหน้าอื่นอาจจะแตกต่างไปนิดนึงถูกไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
หน้าเดียวกันเนี่ยครับ ตัว controller ที่ใช้เนะครับ ใช้แบบ เป็นพวก PID Classic Control หรือว่า Modern Control หรือแบบแค่แบ่งๆเปิดปิดเฉยๆครับ ตัว controller
เออ อ่า
ในบล็อกภาพรวมระบบนะครับ
ตัวโมดูล ตัวโมดูล Wi-Fi ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ตัว controller ครับ
ESP ครับ
ใช้ controller แบบไหนครับ ชนิดอะไรครับ
เป็นโมดูล Wi-Fi ESP 8266ครับ
การ control นะครับ การ control เขาใช้ control แบบอะไรครับ แบบ bang bang เปิดปิดหรือว่า
อ๋อคือ
PID control
ก็คือ ใช้เป็น ตัว อินดึง input เข้ามาแล้วก็ได้ output ออกครับ
อ๋อแค่คือแค่เปิดปิดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
ไม่งั้นผมก็เลยงงไอ้ตรงลงผลการทดลองนะครับดูผลการทดลองคือโดยปกติการควบคุมความชื้นเราก็ต้องควบคุมความชื้นในระดับหนึ่งใช่ไหมครับ ระดับที่ตัวความชื้นดินในระดับที่ตัวพืชมันต้องการ แต่ตัวนี้ผมเหมือนกับว่าความชื้นมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยนะครับ ได้อันนี้ได้ควบคุมความชื้นไหมครับ
ควบคุมครับ ก็คือมันจะมีระยะ ช่วงหว่านครับระยะช่วงหว่านก็คืออุณหภูมิมันความชื้นมันจะสูงครับ แต่พอเมื่อโตแล้วอ่ะอุณหภูมิจะอยู่ประมาณ35ครับผม
อืม
มันจะมีช่วงอย่าง20
เพราะว่าผม
21นะครับต้องใส่ปุ๋ย30 31ใส่ปุ๋ย37 38ใส่ปุ๋ยครับ
คือเห็นตัวแปลงที่ไม่ได้ควบคุมเนี่ย มันก็มีการเปลี่ยนแปลงตามตัวที่ควบคุมเหมือนกันเลยอะ ถ้าสังเกตก็เหมือนกันใส่สีแดงกับสีเขียวเนี่ย มันเหมือนมันถูกควบคุมเหมือนกันเลย มันเปลี่ยนแปลงเหมือนกันเพียงแต่ว่ามีแกประหว่างมันแค่นั้นเองขนานกันไป ทำไมการควบคุมไอตัวความชื้นของตัวแปลงที่มีการควบคุมเนี่ยมันถึง ไปมีผลกับตัวแปลงที่ควบคุมด้วยเหรอครับ
อาจจะขอตอบคำถามสั้นๆก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมีคอมเมนต์อะไรเดี๋ยวเราจะส่งกลับไปอีกทีครับ เพราะว่าตอนนี้เกินเวลามา2 นาทีละ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณศักดิ์นิรันดร์เกิดเจริญนะคะ